สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับวันนี้อยู่ <laughs> อยู่ในทรงผมแอลโฟพอดีแบบเอาตัวทิ้งในเมืองไว้แล้วผมมันฟูเฉยเลยฮะก็โดนไฟฟ้าผ่าไปตามระเบียบนะครับก็เดี๋ยว อันนี้มีแนะนำกิจกรรมตัว Sky City เพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือจะมีรางวัลทางขวาเพิ่มเติมนะเพื่อนๆคือรางวัลของ Blessing นะครับเราต้องมากดไลค์ทุกคนซึ่งกดไลค์นะครับการกดไลค์หนึ่งครั้งจะได้หนึ่งร้อยนะครับนะฮะการกดไลค์ครั้งคือได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับก็มากดไลค์แล้วกันก็เนี่ยผมได้วันละห้าร้อยเพชรนะครับ เราก็จะมีรางวัล Blessing สะสมอีกนะครับก็คือตอนนี้เองอะครับ มันจะมีการเห็นป่ะทุกคนคือถ้าเกิดเราอยู่ในชั้นปัจจุบันเนี้ยผมจะได้ผลตอบแทนต่อชั่วโมงนะฮะ ได้ตัว flame อยู่ที่สิบนะครับตัว diamond อยู่ที่ห้านะครับตัวของ feather เนี่ยอยู่ที่ห้าแล้วก็ตัวของ guild token อยู่ที่ห้านะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้ตัวของเพชรเยอะขึ้นตัว flame เยอะขึ้นตัว guild token เยอะขึ้นมาทุกคนคือยิ่งถ้าเกิดเราเลี้ยวชั้นสูงๆอะครับเราก็ได้ของที่เยอะขึ้นแล้วก็มีของแบบเนี่ยมีโอกาส drop ด้วยนะฮะผมลองกดรับด้วยให้ดูแล้วกัน นะครับก็ตามนี้เลยมันก็จะสะสมชั่วโมงไปเรื่อยนะแล้วก็เนี่ยผมก็มีโอกาสในการที่จะเจออ่ะตัวเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูปองคือใช้การขุดแบบลดราคาให้ด้วยนะครับก็ลองดูแล้วกันทุกคนนะ นะก็อย่าลืมมาขุดกันใครมีอะไรก็จัดรีบๆขุดไปนะครับอย่างนี้อาจจะต้องรีบขุดหน่อยนะอ่ะโอเคครับทุกคนอย่างนี้ก็เดี๋ยว เจอกันใน part หน้านะครับกิจกรรมนี้ก็สายฟรีก็ยังพอไหวนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าถ้าเกิดใครซื้อของฟรีอันนี้นะฮะ ได้ถึงชั้นไหนก็อย่าลืมแชร์บอกกันด้วยนะผมก็อยากรู้เหมือนกันเพื่อนๆถึงชั้นชั้นไหนกันบ้างนะครับอ่ะโอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน